สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดกล้าชอุ่มค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชมพูนุชธีระโชติ
ดิฉันเด็กหญิงมนัสนันท์สิงแสน
ไปค่ะพวกเราไปเข้าโรงเรียนกัน ไปกันเลยค่ะ ที่เราสวัสดีคุณครูเสร็จแล้ว
เราก็จะมาไหว้พระประจำโรงเรียนกันค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจกัน ยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม กราบ ขอให้นักเรียนทุกคนสงบนิ่ง และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
นี่คือห้องเรียนของเรา เราไปเข้าเรียนคาบแรกกันค่ะ
วันนี้เราจะมาทำบทฝึกที่หนึ่งในเรื่องของการเดินนะคะ ซึ่งการ
ตอนแรก ๆ ที่คุณครูสอนหนูปฏิบัติตามเจ็ดบทฝึก หนูก็สงสัยว่าทำไมเราต้องปฏิบัติ ทำไมเราไม่ทำอย่างที่เราเคยทำ แต่พอหนูได้ลองฝึกแล้วทำให้หนูรู้ว่าเจ็ดบทฝึกนี้ทำให้หนูมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าตอนฝึกอาจจะดูยาก แต่พอหนูได้ฝึกจนเกิดความเคยชินแล้ว มันก็กลายเป็นเรื่องง่ายค่ะ และเจ็ดบทฝึกนี้ยังทำให้หนูพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
พวกเราพัฒนาตัวเอง ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสติ คุณครูก็ได้ฝึกให้เรานั่งสมาธิ และฝึกกำหนดลมหายใจอยู่กับตนเอง หลังจากที่หนูเนี่ยเคยมีจิตใจที่วอกแวก หนูก็นั่งได้ดีขึ้นและนั่งสมาธิได้นานขึ้นค่ะ และแต่ก่อนเนี่ยเพื่อนๆในห้องชอบรองเท้าหายบ่อยๆ เพราะว่าพวกเราถอดรองเท้าไม่ค่อยเป็นระเบียบเลยค่ะ เลยต้องตามหา หลังจากที่หนูเนี่ยฝึกบทฝึกทั้งเจ็ดนี้แล้ว ก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ
ถ้าสมมุติว่านะคะโต๊ะของเราเนี่ยนะคะโต๊ะเรียนเก้าอี้เรียนของเราเนี่ยไม่สะอาดนะคะมันจะส่งผลยังไงเอ่ย
จากความรู้สึกของคุณครูนะครับที่มีต่อโครงการโรงเรียนต้นแบบนะครับผมมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับและมีประโยชน์ จากที่ผ่านมานักเรียนได้ร่วมกันปฏิบัติบทฝึกทั้งเจ็ดบทฝึกนะครับและทุกบทฝึกเนี่ย สามารถทำให้นักเรียนมีระเบียบวินัยและสมาธิเพิ่มมากขึ้นครับ ในตัวกับผมนะครับในฐานะคุณครูผมก็อยากให้ มีโครงการดีๆแบบนี้ครับในทุกๆปีนะครับเพื่อที่จะได้เป็นตัวช่วยในการฝึกและพัฒนาสมาธิและระเบียบวินัยของนักเรียนโรงเรียนวัดกล้าชอุ่มต่อไปครับ ขอบคุณครับ
โรงเรียนวัดกล้าชอุ่มได้เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก รักบวร รักศีลห้า จังหวัดปทุมธานีมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติบทฝึกต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนมีสมาธิ สติ ปัญญา และมีระเบียบวินัยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งสามารถนำหลักธรรมต่างๆ มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข จากการเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนได้เป็นโรงเรียนต้นแบบศีลธรรม ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์นานานับประการสำหรับนักเรียน ผู้บริหาร คณะครู และผู้ปกครอง ได้เห็นพัฒนาการที่ดีของนักเรียนในทุกๆด้าน ทำให้ มีความรู้สึกประทับใจในโครงการนี้ และมีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ในครั้งต่อๆไป ขอขอบคุณค่ะ